เป็นอะไรวะ โรงพยาบาลฮอสพิทอได้ย้ายมาตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
On my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
อ้าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Project_ZD นะครับผม คุณก็น่าจะได้เห็น intro ใหม่ของช่องของเราไปแล้วนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ 70 Subscriber ที่กด sub กันเข้ามานะครับผม ขอบคุณมากๆจริงๆนะ วันนี้ก็เป็นความลับของแมพ EP 3 นะ ไม่รู้ 3 หรือ 4 กันแน่นะ วันนี้เราจะมาบอกเกี่ยวกับสิ่งที่หายไปในแมพ city Thailand นะครับว่ามันมีอะไรหายไปมั่งนะ ไปเราไปเริ่มกันที่อันดับที่ 1 เลยนะ ผมไม่ได้ config มานะ ว่าอะไรหายไปไหนนะ ผมจะเอาตัวที่ผมจำได้เนาะขั้นตอนแรกนะ มาตรงนี้เลยนะครับผม ขึ้นมาขึ้นมา จงจุดนี้ จุดนี้นะ บ้านคุณกำนันจะหายไปนะครับผม เดี๋ยวผมมีรูปผมจะ insert บ้านกำนันให้ดูนะ ณ จุดนี้เลย บ้านกำนันจะหายไป จุดที่ 2 ตามมากันติดๆ ตรงนี้แถวๆนี้ปกติจะมีที่ขายปืนอยู่นะเสีย125มั้งจำไม่ได้เหมือนกัน ตรงนี้ก็จะมีบ้านหลังราคา 80,000 บาท 80,000 หรือ 8,000 เนี่ยจำไม่ได้เหมือนกันนะ แล้วก็อะไรอีกวะ ลองลงไปดูข้างล่างต่อเลยนะ เปลี่ยนไปนะ ก็จะมีเนี่ยมันทำให้เตี้ยลงนะ พูดง่ายๆก็คือ ตรงนี้ปกติมันจะสูง 2-3 ชั้นเลยแหละ แต่ตอนนี้มันเหลือแค่กี่ชั้นวะ เหลือแค่สองสามชั้นเนาะเริ่มติดอ่างแล้วนะ นี่ บ้านหลังนี้ก็ยังอยู่นะ ยังอยู่ดีปกติ แล้วตรงนี้เขาก็เพิ่มในส่วนของโรงตัดไม้ขึ้นมานะ เพื่อปั๊มตังค์นั่นเอง ตรงนี้ไม่รู้บั๊กเปล่าวะ ไม่รู้ว่าบั๊กเปล่า เฮ้ย นี่มีขวานตรงนี้ เฮ้ยทำไมขวานถูกลงวะ เมื่อก่อน 750เนาะ ขวานเมื่อก่อน 750 ไปเราไปดูจุดต่อไปกันเลยว่ามีอะไรเปลี่ยนมั่ง เดี๋ยวผมจะตำรวจแถวนี้ให้หมดเลยนะ ใน stream ก็คงจะเห็นแล้วนะ เพราะว่าบ้าน เอ้ย ไม่ใช่บ้าน โรงพยาบาลได้หายไปแล้วนะครับผม โรงพยาบาลหายไปจาก City Thailand เอ้ย หายไปจากจุดนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ร้านก็ยังอยู่เหมือนเดิม ร้านพะโลงอยู่เหมือนเดิม แต่เข้าโซนนี้ขอปิดเสียงสักครู่นะ เดี๋ยวเปิดเสียงกันใหม่อีกรอบ เพราะว่า ผมกลัวลิขสิทธิ์มากๆ ปุ่มปิดเสียงก็ทำอะไรไม่ได้เลย ผมว่า อ่ะ ข้ามมาจุดนี้เลยนะฮะ สักครู่เปิดเสียงก่อนท่านผู้ชมไม่ได้ยิน มาที่จุดนี้นะ บางคนอาจจะยังไม่รู้นะว่า วิธีเข้าตรงนี้ทำยังไงเนาะก็ ง่ายๆครับ คุณต้องไปกดเข้ากลุ่มในหน้า อะไรวะ หน้ากลุ่มของ city thailand นะ แล้วพอเราคุณกดเข้ากลุ่มเสร็จปุ๊บ เข้ามาในเกมคุณก็จะสามารถใช้อุปกรณ์ของกลุ่มได้ อย่างเช่น ไอที่ สนะไอที่กุญแจมือหรืออะไรก็ตาม แล้วก็ส่วนต่อไปจะเป็นตรงนี้นะฮะ เป็นอะไรวะ โรงพยาบาลฮอสพีทอกได้ย้ายมาตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ห้องก็ยังอยู่เหมือนเดิมไหมไม่เหมือนเดิม ชั้น2ก็มีเตียงผู้ป่วยเหมือนเดิมเนาะ แล้วชั้น3มีเครื่องบินด้วยขับได้ไหมวะ ขับไม่ได้นะ เครื่องบินขับไม่ได้ แต่นอนได้สุดยอด มาจุดต่อไปนะ ตรงนี้ก็จะเพิ่มในส่วนของส้มขึ้นมาและปกติตรงนี้จะเป็น ตำแหน่งของร้านอาหารไทยที่ผมมาซื้อขวานในคลิปก่อนๆเนาะ นี่ตรงนี้จะเป็นร้านที่ขายอาหารไทยเลยแหละ เราก็ได้เอาออกไปเหมือนเดิม ในเมื่อมันห้องมันเปลี่ยนไปเราลองมาเช็คดิว่าอลูมินาติยังอยู่ป่ะ โอเคยังอยู่เนาะ มาในส่วนของวัดกันนะฮะ วัดนี้ก็เปลี่ยนแปลงเยอะเหมือนกันนะ มาที่เข้ามาเลยนะ เข้ามาปุ๊บก็ ยังมีธูปอยู่เหมือนเดิม แต่สังเกตได้ว่ามันกว้างขึ้นนะ ห้องมันกว้างขึ้น เห็นไหม ปกติไม่มีอย่างนี้นะ เดี๋ยวถ้ามี อินเสิร์ต วัดเก่าๆ เอ้ย วัดในเวอร์ชันเก่าเดี๋ยวเปิดให้ดูนะฮะ โอเค ต่อไปมาที่บ้านพวกนี้นะ ไอดีบ้านแล้วซื้อได้ในราคา 8,000 เนาะ มานี่เมนนะ เมนใครตายก็ต้องมาเผาตรงนี้นะ ในเมื่อเป็นโอ้ เฮ้ย ใครเปิดไฟทิ้งไว้วะ เดี๋ยวปิดให้วัดก่อน เดี๋ยววัดไม่มีตังค์จ่ายค่าไฟเนาะ อ้าว มาในจุดต่อไปนะ อันนี้ปกติเป็นร้านขายแมส ตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็นร้านขายเบ็ดตกปลาไปแล้ว อ๋อ ไปตรงสระ ตรงนู้นเลยเนาะ ก็มีคนเขาบอกว่ามีคนลงได้เนาะ ก็ขอตอบเลยว่ายังไม่ได้นะ ก็ แอดมินนะ ช่วยแก้ทีนะ บอสช็อปยังอยู่เหมือนเดิมนะ ต่อไปก็ โอ้ย แล้วลืมบอกอย่าขออภัยในเสียงไมค์ช็อตด้วยนะ เพราะว่าไมค์ไม่ค่อยดี ตามนั้น เฮ้ย ห้องอะไรวะ เปิดเข้าไปดิ มันคืออะไร select อะไรวะ ขอให้พิมพ์เหรอ ลองพิมพ์สิ มันพิมพ์ว่าอะไรวะ select D อย่างนี้ป่ะ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ ไปไปไปออกกันเถอะ ไปสำหรับคลิปนี้ก็ไม่เพียงเท่าเอ้ย ลืมบอกอีกอย่าง ตรงนี้ปกติมันจะมีถ้ำนะ เอาไว้ถ้ำเป็นหลบ อะไรวะ หลบพวก โจรหลบ แล้วก็อีกอย่างคือเมืองบาดาลหายไปแล้วเนาะ ปกติมันจะมีเมืองบาดาลอยู่ข้างใต้แมปนี้เลย แล้วมันจะมีปลากัวด้วย ถ้าปลากัวออกไปไม่ได้ก็ติดอยู่ในนั้นนะฮะที่ผมจำได้เนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ไม่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ช่อง Project_ZD ด้วยนะ ขอบคุณสำหรับ 70 subscriber ด้วยนะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ